มาเลยครับตัวเดียวอันเดียวหนึ่งทีมที่น่าสนใจในวันนี้ตามสไตล์มิสเตอร์ห่านวางบอลนะครับมาวิเคราะห์กันที่เกมการแข่งขันฟุตบอลอังกฤษพรีเมียร์ลีกในนัดที่ สามสิบสี่ นะครับในคู่ของลิเวอร์พูลกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ หลังจากรอคอยมาทั้งซีซั่นครับนี่คือโอกาสของลิเวอร์พูลแล้วนะครับที่จะคว้าแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ ยี่สิบ เพื่อเทียบเท่ากับแมนยูในประวัติศาสตร์ครับและชื่อของอาร์เน สล็อตเองครับกำลังจะกลายเป็นกุนซือคนที่เจ็ดนะครับที่คว้าแชมป์ลีกได้ตั้งแต่ฤดูกาลแรกนะครับซึ่งพวกเขาเองก็ไม่ขออะไรมากนะครับขอเพียงแค่แต้มเดียวก็เป็นอันฉลองได้ครับและดูเหมือนว่าโชคจะเข้าข้างเพราะว่าได้มาเจอกับสเปอร์ในช่วงเวลาที่ทั้งสับสนแล้วก็ภาวะพะวงเกมลีกเนี่ยฟอร์มตกหนักนะครับแพ้ถึง ห้า จาก เจ็ด เกมหลังสุดส่วนฟอร์มนอกบ้านเองก็ไม่ช่วยอะไรนะครับแพ้ถึง หก จาก แปด นัดเยือนหลังสุดอีกด้วยครับแถมยังมีเกมกลางสัปดาห์รอบรองนะครับที่จะต้องไปเจอกับโบโดกลิมรออยู่อีกด้วยครับและสถิติการเยือนแอนฟิลด์เองก็ไม่ดีนะครับ สิบห้า เกมติดเนี่ยพวกเขาแพ้ไปถึง สิบเอ็ด แล้วก็เสมอมา สี่ ครับ มาดูกันที่ความพร้อมของนางทีมเจ้าบ้านลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับอาร์เน สล็อตครับกุนซือชาวดัตช์เองเกมนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วนะครับขอแค่ชนะทุกอย่างเป็นอัน over ครับจบเลยแต่ว่าการจัดทัพในตัวผู้เล่นวันนี้เองเนี่ยจะไม่มีตัวของโจโกเมสนะครับที่ต้องไปพักฟื้นอาการบาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่าส่วนทางหงแดงเองวันนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับประตูเป็นอลิซงแบ็คเคอร์ครับกองหลังนี่ก็จะมีทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนอิบราฮิมาโกนาเต้ฟอชิฟันไดและแอนดี้โรเบอร์สันแดนกลางเป็นไรอันกาเฟนแบกกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ครับสามตัวรุกมีโมฮาเหม็ดซาร่าโดมินิกโซบอสไลและลุยส์ ดิอาซครับส่วนหน้าตัวเป้าเป็นดีโกโชตาครับ มาดูกันที่ความพร้อมของทีมเยือนสเปอร์กันบ้างนะครับทางอังเก้พอเทสโคคลูเฮดโค้ชชาวออสเตรเลียครับสภาพทีมวันนี้จะไม่มีราดูดรากูซินกับซอนเฮงมินสองคนที่กอดคอกันเจ็บอยู่นะครับโดยคาดว่าทีมจะมีการปรับทัพยกชุดเพื่อเตรียมตัวไปสู้บอลยุโรปครับโดยทีมไก่เดือยทองเองวันนี้จะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับประตูเป็นอันโตนินคินสกี้ครับกองหลังมีดีเจสเปนเควินดานโซเบนเดวี่และเดซินีอุโดกี้ครับแดนกลางเองจะใช้เป็นเดยันคูลูเซฟกี้อาชิเกรและปาฟซาสามตัวรุกครับมีวิลซงโอเดแบร์ริชาร์ลิซอนและมาติสเตลครับ คู่นี้ครับด้วยโจทย์ทางคณิตศาสตร์เองต้องบอกเลยนะครับว่าหงแดงต้องชนะแบบสมศักดิ์และสมศรีแชมป์ด้วยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยแม้ว่าจะขออีกแค่แต้มเดียวก็จะการันตีการคว้าแชมป์แล้วแต่ใจคนเนี่ยแหมมันมาเต็มแล้วนะฮะคิดว่าวันนี้อารมณ์มาเต็มแน่นอนครับส่วนทีมเยือนเองบอกตามตรงนะครับเกมนี้ไม่คาดหวังอะไรมากครับบทจะมาเนี่ยก็มาครับบทจะไม่มาก็โหแย่เหลือเกินแถมสมาธิตอนนี้น่าจะไปอยู่ที่ฟุตบอลถ้วยกันหมดเพราะฉะนั้นเมื่อมองวันนี้แล้วขอวัดใจเชียร์ทีมเจ้าถิ่นนะครับเอาให้ถึงสามลูกครับเชียร์ลิเวอร์พูลสู่ประตูสวรรค์ครับคิดว่าวันนี้สกอร์น่าจะจบที่ สองศูนย์ สามหนึ่ง หรือ สี่หนึ่ง ได้เลยครับหรือว่าอาจจะไป สี่ศูนย์ นะ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจติดตามการรับข้อมูลข่าวสารและการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลแบบนี้สามารถกดไปติดตามกันได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยนะครับกดเข้ามาติดตามกันเยอะๆนะจะได้มี passion ในการจัดเต็มแบบนี้อีกครับ